สวัสดีค่ะ ดูดวงกับอาจารย์ก้อยกันกวีกันค่ะ คลิปนี้ดูดวงสำหรับชาวราศีมังกรประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ชาวราศีมังกรก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มกราคม ถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ หรือท่านที่มีลัคนาเกิดราศีมังกรค่ะ เราจะดูแบบกว้างๆนะคะ แล้วเราจะใช้ไพ่ยิปซีมาประกอบในคำทำนายค่ะ ท่านที่เข้ามาชมถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามอาจารย์ก้อยด้วยนะคะ ให้เรื่องของการงานค่ะ ไพ่เจ็ดเหรียญ ไพ่เจ็ดเหรียญเดือนธันวาคมนะคะ ชาวราศีมังกรเป็นเดือนที่ท่านจะต้องคิด พิจารณาอะไรทุกอย่างให้มันรอบคอบนะคะ สถานการณ์โดยรอบนะคะ ทำงานประจำก็ยังมีปัญหาเข้ามาอยู่เรื่อยๆ แต่เป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าหรือบางครั้งจะเป็นลักษณะของปัญหาที่จุกจิกจู้จี้อยู่ตลอดเวลานะคะ โดยเฉพาะเรื่องของบุคคล เรื่องของเนื้องาน ที่บางทีก็จะต้องวนไปซ้ำไปวนมาอยู่นี้นะคะ แต่โดยภาพรวมก็ถือว่าตัวท่านเองพยายามที่จะปรับตัวหรือปรับเปลี่ยนแนวทางการทำงาน แต่ทีนี้เจ็ดเหรียญบางทีอย่าไปตึงเครียดหรืออย่าไปกดดันตัวเองมาก หรืออันนึงการจะทำอะไรก็คงจะต้องดูรอบๆข้างด้วย เพราะสถานการณ์ของท่านบางทีจะมีคนที่เหมือนกับเราพูดอะไรก็ไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นของเรานะคะ พยายามจะขัดแย้งเราทำให้ตัวท่านเองรู้สึกตัวเองกดดันและรู้สึกเหนื่อยอยู่คนเดียว เพราะงั้นการพลิกโฉมหรือการปรับเปลี่ยนแนวทางการทำงานของท่านควรจะเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะ หากท่านทำงานในองค์กรอยู่นะคะ ในช่วงธันวาคมเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ งานนั้นน่ะมันจะเหนื่อยแต่ก็มีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จและก็จะได้รับผลตอบแทนตามที่ที่รอคอย และว่าและก็เป็นช่วงที่ มีมีเรื่องของ ลูกน้องบริวารนะคะ ที่บางคนอาจจะขัดแย้งกัน แต่ตัวท่านเองต้องพยายามหลีกเลี่ยงการขัดแย้งนะคะ อย่าไปใส่ใจอะไรมากค่ะ เพราะยังเป็นช่วงที่เราจะต้องขอพึ่งพาอาศัยเขาถึงแม้เราจะรู้ว่าลูกน้องดื้อรั้นหรือไม่ค่อยทำตามคำสั่งเราก็ตามค่ะ บางท่านจะมีเกณฑ์นะคะว่าจะมีเจ้านายเก่านะคะ มาชักชวนให้ไปร่วมงานด้วยก็ลองพิจารณาดูค่ะ การทำงานในองค์กรเดิมนะคะ ถ้าช่วงปลายเดือนเนี่ยจะรู้สึกดี รู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็ถ้าจะพบปะหรือพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือนำเสนออะไรจะจะดูแล้วจะได้รับการตอบรับหรือผู้ใหญ่จะเห็นด้วยนะคะ ในขณะที่ผลงานของท่านเนี่ยผู้ใหญ่ก็เชื่อใจแล้วก็เชื่อมั่นในในศักยภาพนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้พิจารณาการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วย ใบที่สองจะเป็นเรื่องของ การงานนะคะ สี่ไม้เท้าค่ะ สี่ไม้เท้าบางท่านทำงานกับธุรกิจครอบครัวนะคะ ชาวราศีมังกรจะรู้สึกว่าอยากจะเป็นอิสระ อยากจะไปทำงานเอง เพราะว่าบางครั้งอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรก็ขัดแย้งกับคนเอ่อเหมือนกับขัดแย้งกับเครือญาติหรือขัดแย้งกับผู้ใหญ่นะคะ ทำให้รู้สึกเหนื่อยใจ แต่ก็เจ็ดเหรียญเขาก็บอกว่าให้ ให้ตั้งสติดีๆนะคะยังเป็นช่วงที่จะต้องอดทนอดกลั้น แล้วก็ระวังเวลาถ้าเราคิดจะปลีกตัวหรือคิดจะเป็นอิสระก็อาจจะขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่ทำให้ เรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่ได้แล้วตัวท่านเองก็ยังรู้ว่า ตัวเองก็ยังเป็นเสาหลักหรือยังเป็นที่พึ่งของธุรกิจของครอบครัวอยู่นะคะท่านก็คงจะต้องอดทนไปก่อนสักระยะหนึ่งก่อนนะคะหาจังหวะโอกาสดีๆแล้วค่อยคุยกันค่ะ เรื่องของการเงินไพ่เดอะชาลอตนะคะไพ่เดอะชาลอตก็จะบอกว่าท่านจะได้รับเงินจากการทำงานนะคะการวิ่งเต้นติดต่อประสานงานชาวราศีมังกรมีความขยันนะคะช่วงนี้อาจจะมีทั้งรายได้ประจำรายได้พิเศษเข้ามานะคะอีกอย่างหนึ่งก็การเสี่ยงโชคก็จะเสี่ยงได้ทะเบียนยวดยานพาหนะของท่านนะคะแล้วก็ทีนี้เดอะชาลอตเนี่ยมันอยู่ตรงการเงินเนี่ยเหมือนจะมีเงินเข้ามาดีก็จริงแต่ก็ร้อนที่จะจ่ายเงินเหมือนกันในด้านของ กิจการของตัวเองหรือเรื่องของส่วนตัวและก็เรื่องของบริวารนะคะเพราะงั้นเนี่ยชาวราศีมังกรก็คงจะต้องวางแผนการใช้จ่ายให้ดีๆค่ะ เราจะมาดูไพ่ใบที่สองสำหรับการเงินนะคะอัศวินถือดาบค่ะอัศวินถือดาบจะเป็นข้อควรระวังนะคะโดยเฉพาะท่านใดที่ทำการค้าขายหรืออันหนึ่งก็คือเหมือนกับขายสินค้าไปแล้วหรืออาจจะให้สินเชื่อลูกค้าหรือเก็บเงินยังไม่ได้พอในเดือนธันวาคมเนี่ยอัศวินถือดาบก็จะมาสนับสนุนตรงที่ว่าเป็นช่วงที่จำเป็นที่ต้องติดตามขอหนี้คืนหรือบางทีตัวท่านเองให้คนหยิบยืมเงินไป จากที่เราอดทนรอคอยหรือให้เวลามานานแล้วนะคะจ่ายเงินเราล่าช้าก็จะเป็นช่วงเดือนที่ชาวราศีมังกรคงจะ เหมือนกับไปเร่งรัดหนี้สินหรือไปขอไปขอคืนไปขอเงินคืนบ้างเนี่ยค่ะแต่อัศวินถือดาบนี่เขาก็จะเตือนว่าจะต้องคือจะต้องพูดแบบแบบเหมือนว่า ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะคะอย่าไปใจร้อนใส่เขานะคะเพราะว่ามันจะเป็นผลเสียหายกับท่านนะคะแล้วเดี๋ยวดีไม่ดีเขาอาจจะไม่คืนเงินเพราะงั้นเนี่ยอาจจะต้องขอเจรจาไกล่เกลี่ยนะคะถ้าเราพูดดีอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้เรามีโอกาสที่จะได้เงินคืนค่ะแต่ในขณะเดียวกันนะคะถ้าท่านใดมีเรื่องของคดีความเรื่องของ การเงินนะคะไม่ว่าเราจะเป็นสถานะลูกหนี้หรือเจ้าหนี้โดยภาพรวม การเจรจาอ่อนน้อมถ่อมตนหรือประนีประนอมโดยการให้ ผู้หลักผู้ใหญ่หรือให้ผู้ที่รู้ทางกฎหมายมาช่วยเนี่ยจะทำให้ มีการยืดหยุ่นผ่อนปรนกันนะคะแล้วมันจะทำให้เกิดผลประโยชน์ด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะคะ นี้เราจะมาดูเรื่องความรักกันค่ะความรักสำหรับคนที่มีคู่นะคะอัศวินถือเหรียญค่ะช่วงหลังมาความรักอาจจะไม่ได้เอาใจใส่กันเพราะด้วยหน้าที่การงานนะคะและก็การเดินทางที่จะติดต่อลูกค้ามากขึ้นแต่ทีนี้จะบอกว่าลักษณะไพ่แบบนี้มันเหมือนกับสถานการณ์นิ่งๆหรือความรักไม่หวือหวาเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องเอาใจใส่กันเติมกำลังใจให้ให้กันนะคะอย่ามัวแต่ทำงานนะคะหมั่นดูแล จิตใจด้วยกันทั้งคู่หรืออันนึงก็มีอะไรก็ปรึกษาหารือกันบ้างนะคะบางทีคนรักก็อาจจะเข้าใจเราผิดได้ว่าเราแอบคุยกับใครทำไมเราเปลี่ยนไปมันทำให้เกิดขัดแย้งกันได้แต่โดยภาพรวมตัวท่านเองกับคนรักเนี่ยก็เหมือนกับถึงแม้จะเหนื่อยนะคะแต่ก็ยัง มีความมั่นคงในครอบครัวอยู่ละค่ะแต่ก็จะมีสถานการณ์โดยรอบข้างสถานการณ์โดยรอบข้างไพ่ใบที่สองค่ะหนึ่งดาบบางทีจะเป็นเรื่องของบริวารในครอบครัวหรือญาติพี่น้องเข้ามาเกี่ยวข้อง บางทีจะมีปัญหากับเพื่อนบ้านได้นะคะชาวราศีมังกรนะคะหากมีปัญหาเรื้อรังมานานในเดือนนี้นะคะก็จะต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์นะคะเพราะตัวท่านเหมือน มันเบื่อหน่ายแล้วมันพร้อมที่อยากจะแตกหักหรือพร้อมที่อยากจะ เอ่อ เหมือนอยากจะจัดการแก้ไขอะไรให้มันเด็ดขาดเพราะว่าเอ่อเรื่องของเพื่อนบ้านเนี่ยบางครั้งทำความวุ่นวายกับท่านเนี่ยมีเกณฑ์บางทีตัวท่านเองอยากจะโยกย้ายหรือไม่อยากจะอยู่บ้านตัวเองเพราะว่า สร้างความรำคาญเพราะฉะนั้นไพ่หนึ่งดาบเนี่ยเขาก็เลยเตือนสติว่าหากมีปัญหาเรื้อรังกับรอบข้างจะต้องพยายามนะคะประนีประนอมหรือพูดคุยกันดีๆนะคะผลเสียจะจะได้ไม่เกิดขึ้นนะคะกับอีกอันนึงหนึ่งดาบบางครั้งก็ เบื่อหน่ายเรื่องของเครือญาติของคู่ครองคนรักของตัวเองนะคะที่มาสร้างความรำคาญหรือมาทำให้คู่ครองคนรักของท่านเนี่ยมีปัญหาไปด้วยนะคะโดยเฉพาะเรื่องของการเงินหรือมาเอาเปรียบคู่ครองคนรักนี่ก็เลยทำให้ตัวท่านเองก็ ทำให้ในครอบครัวก็เลยไม่ค่อยจะสดชื่นนะคะบรรยากาศไม่ค่อยจะสดชื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีมังกรก็คงจะต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์แล้วก็อย่าไปอย่าไปกดดันตัวเองนะคะแล้วก็พยายามหาทางเดินทางท่องเที่ยวพักผ่อนนะคะดูแลครอบครัวตัวเองให้มีความสุขให้มากๆค่ะทีนี้ เราจะมาดูเรื่องความรักของคนโสดกันค่ะ ความรักของคนโสดสถานการณ์ของท่านนะคะจริงๆโดยภาพรวมชาวราศีมังกรเนี่ยยังโสดอยู่จะอยู่กับเรื่องหน้าที่การงานนะคะแต่ว่าไพ่หกดาบเนี่ยบางครั้งอาจจะมีเกณฑ์ที่จะเจอคนเดิมๆนะคะเพื่อนเก่าๆที่ห่างหายกันไปแต่อาจจะมาในลักษณะของการเอื้อเฟื้อการช่วยเหลือหรือการพูดคุยทักทายกันแต่โดยภาพรวมเนี่ยหกดาบมันก็คือ ความรักไม่โดดเด่นนะคะมันก็คงจะต้องเป็นรักที่มีอุปสรรคหรือบางทีเรื่องของภารกิจหน้าที่การงานก็ยังเป็นตัวที่ทำให้เราจะคาดหวังอะไรกันมากไม่ได้แต่ถ้าหากค่อยๆประคับประคองไปก็มีโอกาสนะคะที่ที่จะมีความสัมพันธ์ที่ ไพ่จักรพรรดินะคะสำหรับคนโสดนะคะก็จะเริ่มสับสนนะคะจากที่มีคนมาคุยคุยกับเราเนี่ยพอมีไพ่จักรพรรดิมาคือตัวท่านเองก็จะมีเพื่อนใหม่หรือเป็นคนที่ เป็นเพื่อนต่างชาติต่างภาษานะคะหรือเป็นผู้ที่ มีลักษณะของผู้บริหารหรือมีหน้าที่การงานที่ดีเข้ามา เหมือนกับเข้ามาจีบมาชอบพอแต่จริงๆคนชาวราศีมังกรจะจะคิดเยอะค่ะเพราะว่าบางครั้งก็เรื่องของความแตกต่างทางด้านของ สถานะหรือเรื่องของ การเดินทางหรือเรื่องของระยะทางหรือบางทีก็จะมีเกณฑ์ที่ว่าคุยกันสักพักหนึ่งก็จะห่างหายไปโดยภาพรวมคนโสดก็จะรู้สึกแต่ว่าเออมีคนที่ มีฐานะดีเข้ามาคุยแต่เอาไปมาก็เป็นไปไม่ได้อย่างเงี้ยนะคะเพราะงั้นเนี่ยสถานะของคนโสดก็ยังโสดอยู่แล้วก็ เหมือนกับมีใครเข้ามาก็จะคุยกันเป็นเพื่อนมากกว่านะคะ ดูเรื่องสุขภาพกันนะคะไพ่สองถ้วยค่ะระมัดระวังเรื่องของอาหารการกินเรื่องของดินฟ้าอากาศนะคะการพักผ่อนน้อยสำหรับ ท่านที่ทำงานหนักอาจจะรู้สึกเวียนหัวแต่โดยภาพรวมนะคะตัวท่านเองหากมีปัญหาสุขภาพเนี่ยชาวราศีมังกรสุขภาพก็จะกลับมาแข็งแรงมากขึ้นนะคะ มาดูไพ่แปดถ้วยนะคะไพ่แปดถ้วยเป็นข้อเสนอแนะสำหรับชาวราศีมังกรในเดือนธันวาคมนะคะบางทีจังหวะโอกาสดีๆผ่านเข้ามาได้ท่านก็ควรจะไขว่คว้าโอกาสนั้นนะคะอย่างแปดถ้วยบางครั้งเนี่ยตัวท่านเองลึกๆเนี่ย ถ้าหากปัญหาในที่การงานน่ะ บางทีเหมือนกับ รู้สึกว่าทุ่มเทการทำงานมากแต่เจ้านายก็พยายามที่จะเอางานหนักๆเอางานยากๆเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเราก็จริงแต่ให้เราไปทำงานยากๆอีกท่านก็จงพิจารณาไว้นะคะเพราะว่าหนทางข้างหน้าเนี่ย อาจจะไม่ได้ยากตามที่ท่านคิดก็ได้เพราะว่าชาวราศีมังกรเกณฑ์การเดินทางมีโชคลาภก็แสดงว่าการเดินทางการเปลี่ยนแปลงของท่านจะนำสิ่งดีๆมาให้ สิ่งใดที่มันเป็นปัญหาในข้างหน้า ไพ่ใบนี้มันจะเตือนท่านว่าท่านสามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้และอาจจะทำให้ท่านมีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน มีตำแหน่งที่ดี หรือสิ่งที่ตัวเองคาดไว้เนี่ยอาจจะดีมากกว่า และ มีความมั่นคงมากขึ้นด้วยซ้ำนะคะเพราะงั้นเนี่ยโอกาสดีๆหรือการได้รับสิ่งดีๆลองรับมาพิจารณาดูนะคะ เอาละค่ะอาจารย์ก้อยก็ดูแบบกว้างๆนะคะวันนี้ก็ขอบคุณมากๆค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ